สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในแบบที่ชื่อว่า Driving Empire กันนะครับผมก็เป็นเกมที่ดีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมอัดวันที่ 25 นะครับ นี่เลยเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็เป็นวันคริสต์มาสเลยเนาะแต่เวลาลงก็จะลงหลังจากวันที่ผมอัดนะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่าในเกมนี่ มันจะมีอะไรที่แบบแตกต่างไปจากช่วงปกติบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสอนวิธีหาเงินให้ได้ไวๆในเกมนี้ด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค เข้ามาในเกมแล้วก็โอเคครับ กด play เข้าไปเลย โอเคมาแล้ว โอเคครับ นี่เลย อ๋อ โอเค รู้สึกว่าจะเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม วันคริสต์มาส ก็ ผมคิดว่าหิมะนี่ในเกมนี้น่าจะอยู่ยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยละครับ นะเพราะว่าหิมะในเมืองนอกก็ไม่ได้ตกแค่ช่วงคริสต์มาสนะ ก็น่าจะตกในช่วงปีใหม่ด้วยนะ เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร Winter Festival นะครับ เป็นเทศกาลฤดูหนาว นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้ผมไปดูใน YouTube เข้ามานะครับ ของฝรั่งนะ คือเราจะรับของขวัญนะครับ แล้วก็เอาของขวัญไปส่งสะสมตรงนี้นะ นี่เลย 40 ของขวัญนะครับ สามารถซื้อรถ BMW M5 ได้ โอ้โห แต่เป็นรุ่นเก่านะนี่ ใช่ไหม เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นปี 2009 นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่น E60 นะครับ แล้วก็มีรถอีกหลายคันเลย แล้วก็แต่งได้ด้วย ไปเดี๋ยวคิดว่าไปส่งจดหมายเลยดีกว่า ไม่ใช่จดหมายดิของขวัญ <laughs> มันชินกับUltimate Driving นั่นแหละ ผมก็ว่าอย่างนั้น เพราะ Ultimate Driving ผมทำอาชีพเป็นคนส่งจดหมายเยอะ จนฟาร์มเงินซื้อรถได้ไง โอเค คิดว่าขับลัดเข่ามาเลยก็ได้นะ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆแค่นี้ ชน โอเค ได้ 10 ของขวัญแล้ว โอเคครับ 10 ของขวัญ โอเค แล้วผมคิดว่าผมจะส่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้เยอะๆนะ โอเคเลยไป สำหรับเทคนิคแรกนะครับ ก็ผมก็จะแทรกเทคนิคแล้วก็ทั้งส่งของขวัญปนๆกันไปนะ สลับๆกันไปก็คือ เราจะต้องขับรถให้มากๆนะครับ ก็คือ เนี่ยเราขับรถนี่แหละ เราต้องซื้อรถที่ แรงในแรงดีๆเลยนะครับ ในเงินที่เราจะพอซื้อได้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องแรงแบบเหมือนผมก็ได้แค่ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอาเท่าที่เงินพอมีนะครับ ซื้อรถที่คิดว่ามันดีที่สุดแล้วที่เงินเราจะซื้อได้ ก็ขับเยอะๆครับ ก็จะได้เงินเยอะเองนะครับผม ของผมก็คือสมัยที่ Wayford ยังไม่เปลี่ยนเป็น Driving Empire นะ ก็ผมก็ใช้วิธีนี้แหละ สำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับ ฟาร์มเงินเนี่ยด้วยการขับเยอะๆจะดีที่สุดนะครับ จริงๆก็ไม่ดีที่สุดหรอกแต่ คือถ้าแบบบางคนไปแข่งใช่ไหมอยากแข่งเยอะๆเนี่ย บางทีก็จะเจอแต่ รถที่แบบโปรๆนะครับ แล้วเขาก็จะแซงเราได้นะ ทำให้เราแข่งไม่ชนะแล้วตังค์ก็น้อยนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าใครรถใครไม่แรงมากเลือกขับเยอะๆเอาก่อน แต่ถ้ารถแรงและคิดว่าแบบ สู้เขาได้แล้วก็แนะนำแข่งเลยจะดีกว่า จอด เรียบร้อย ตอนนี้มี 22 ของขวัญนะครับผม โอเค เหินลงไปเลยแล้วกันครับ โอ้โห ทุกคน นี่ เจอบั๊กแล้ว แผ่นพื้นลอย โอ้โห หิมะลอยได้ ลอยเป็นอันนี้เลย สุดยอด สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าของที่มันใช้ ของขวัญในการซื้อนะ ตอนนี้ผมมี 40 ของขวัญแล้ว อันนี้รู้สึกว่า when this spoiler is equipped you will earn 5 bonus gift per delivery อ๋อ ก็คือเป็นสปอยเลอร์นะ สปอยเลอร์แบบคริสต์มาสนะครับ 65 ของขวัญนะ ก็ เราจะได้โบนัสเพิ่ม 5 โบนัสนะ ต่อ ของการส่งของขวัญแต่ละครั้งนะ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์น่าจะเป็นที่มาเป็นลายแบบลวดลายของรถนะ เป็นการ wrap รถนะครับ อันนี้ Festive Wrap 50 Candy Cane Wrap 25 Ugly Sweater Wrap โอ้โห เจอเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะครับ แบบ ขี้เหร่นะก็ 35 อันนี้คืออะไร Ferrari FF ปี 2011 โอ้โห เก็บรายละเอียดดีอยู่นะเนี่ย ด้านในเนี่ย สุดยอดเลย ราคา 380 ของขวัญ อันนี้คืออะไรนี่ Sbringo P1 อะไรก็ไม่รู้ ชื่อมันมั่วนะ เกมนี้ก็ จริงๆ ชื่อจริงๆ ก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะครับ 7,400 อย่างแพง แพงจัดๆ บอกก่อนเลย แพงเกินไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่า 25,000 ของขวัญ ส่วนอันนี้ Ferrari F52 ปี 1996 2,000 ของขวัญ ก็แพงเหมือนกัน อันนี้ BMW เย้ ของชอบเลย จริงๆผมชอบรถ BMW จริงๆนั่นแหละ 40 ของขวัญเอง ลองซื้อสิ ปึ๊บ มายัง นี่ ได้แล้วครับทุกคน 40 ของขวัญเองรถ BMW M5 คันนี้ เป็นรุ่นเก่านะครับ ปี 2009 นะ เก็บรายละเอียดใช้ได้ใช้ได้ ลองขับดิ เอ้ย แรงแรง แรง แรง บอกเลยว่าแรง แต่เนื่องจากมันเป็นรถที่ได้มาแบบไม่ใช่ใช้เงินในเกมซื้อ มันได้มาจากของขวัญ มันจะขายไม่ได้ มันรถที่กรอกโค้ดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการฟาร์มเงินกันดีกว่า เนาะ ก็จริงๆเข้ามาก็เพื่ออยากได้ BMW อะแหละ <laughs> แรงนะเนี่ยผมว่าแรงสุดๆอะ BMW M5 น่าเสียดายนะครับที่เขาตัดรถ BMW แบบขายปกติทิ้งนะ เพราะที่ขายอยู่กันปกติมันจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมี M5 M5 ตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็จะเป็น i8 แล้วก็ M4 มั้งนะ ก็นี่เลยนะเนี่ย ผมว่าถ้าเรามาลองฟาร์มเงินตรงเนี้ย วนตรงเนี้ยสักหลายรอบนะ สัก10รอบผมว่าน่าจะได้เงินเยอะอยู่เนี่ย วนรอบรันเวย์สนามบินนะครับ ก็โอเคได้สถานที่ที่หนึ่งแล้ว รันเวย์สนามบิน อ้าว เจอคนจะมาแข่งแล้ว Audi ด้วย คู่แข่ง BMW เลย มาแข่งต้องโดน ดูซิว่า Audi กับ BMW เอาขับไปไหนแล้ว เอาจะมาแข่งด้วยกันเปล่า เอา โอ้แย่เลยเขาไม่แข่งด้วย โอเคช่างเขาครับ เดี๋ยวเราไปแข่งไอ้ที่ Highway Race ดีกว่า ไอ้ตรงที่เริ่มมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดแหละนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปกันเลย Highway Race ก็ไม่ค่อยมีคนมาแข่ง นี่สมมุติว่าถ้าใครเล่นมาแบบมีเงินเยอะแยะแล้ว นี่แหละครับ จัดไป แต่งรถไปเลย ยิ่งแรงยิ่งดี ผมคิดว่าอัปเกรด appearance ก่อนดีกว่า ล้อแม็ก ล้อเทาเหมือนเดิมก็สวยนะ Primary บอกว่าสีนี้ไม่สวย เพราะ เกมนี้ทำสีดำมันจะออกสีน้ำเงิน โอ้โห ขาวจั๊วะ เอาสีเทาไหม สีเทาก็สวย แล้วก็คิดว่าใส่ คาลิปเปอร์เบรกเปลี่ยนสีดีกว่า เราใช้เป็นสีน้ำเงินนี่แหละ รถผมเห็นรถ BMW หลายๆคันเขา จะเป็นแบบอันนี้มาจากโรงงานเลยนะ คาลิปเปอร์เบรกครับ เป็นสีน้ำเงิน นะ ก็ ผมก็ว่ามันดูดีมากเลยนะ Performance Engine ตอนนี้ใส่เครื่องเดิมอยู่ อันนี้รู้สึก จะเป็นเครื่อง เดิมกับ Natural ด้วย ไม่ใส่เทอร์โบนะเนี่ย ไม่ใส่ Super Charge เฮ้ย ยังแรง ผมคิดว่าผมจะยังไม่ใส่ พวกนี้แล้วกันครับ ใส่เบรกก่อน เอา Race Brake ไป เบรกมันถูกอยู่แล้ว เป็นไปได้มีเงินอัปเบรกก่อนเลย แนะนำ แล้วก็ Engine ใส่ Drag เลยก็ได้นะ ใส่ Drag เลย โอเค ลองเอาไปขับก่อนดีกว่าครับ เอาเจอคู่แข่ง โห ไฟออกท่อด้วย แต่ไฟสีน้ำเงินอีกต่างหาก เหมือนเตาแก๊สนะครับ คือไฟใน เตาแก๊สเตาถ่านนี่ก็คือ ถ้ายิ่งร้อนเท่าไหร่ไฟยิ่งเป็นสีน้ำเงินมากเท่านั้นนะครับ เตาถ่านเนี่ยความร้อนมันจะน้อยกว่า ไฟเลยเป็นสีส้มนะ แต่ถ้าเตาแก๊สบางทีมันร้อนกว่า มันก็มักจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห ขับผิดเลน ขับย้อนศร โดนหักไป150 บาท ดู top speed ไปได้ต่อไหม ไปได้ต่อไหม ตกน้ำก่อนไหม เอือ ตกน้ำ เอือ รถ BMW บั๊ก แต่ช่างมัน ก็คือไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย ในภาพมันก็จะแบบเป็นเหมือนหลอดไฟที่มีแสงอยู่นะ แต่แสงที่ออกจริงๆก็คือแสงจากไฟท้ายไม่ออก แสงจากไฟหน้าไม่ออก แล้วแสงจากไฟท้ายที่มันไม่ออก มันไม่ออกเพราะอะไร มันมาออกข้างหน้าแทนครับ โอ้โห ไฟหน้าแดงแป๊ดเลย มันก็น่าแปลกนะครับ คลิป Driving Empire EP ที่ 1 นะ คลิปที่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูแล้วจะเห็นว่า Highway Race นี่ ผมขับชนคอสะพานตกน้ำครับ การแข่งก็เลย ตัดไปเลยกลางคัน แข่งไม่จบนะครับ <laughs> เนาะ ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นกันนะครับ เนี่ยเราแข่งแต่รถระดับแรงๆทั้งนั้นนี่ อันนี้ไม่ได้แต่งมากมาย อันนี้ก็มีคนแข่งอยู่ ไหนๆก็มาแล้ว จะมาสอนเทคนิคฟาร์มเงินด้วย ยิ่งแต่งได้ต้องยิ่งแต่งเยอะครับ แต่งได้เท่าไหร่แต่งไปเลย ผมบอกเลยไม่ต้องห่วงอะไรมาก เพราะเกมนี้มันฟาร์มเงินง่ายอยู่แล้วแหละ ขับนิดเดียวก็ได้เงินเยอะแล้ว นะ ใส่ supercharge ไปเลยแล้วกัน ตอนแรกกะว่าจะใส่ twin turbocharge นะ แล้วก็ ใส่ยางตัวท็อปสุดเลย โอ้โอ้ชนชนชน ผมรอมานานแล้วนะ มันบั๊กหรือเปล่า Race in Progress นานแล้ว ขนาดผมมารอรอบแรก เอารถไปแต่ง กลับมารอสักพักหนึ่ง มันก็ยังไม่มา นี่ ผมแนะนำเลยถ้า ใครอยากฟาร์มเงินดีๆนะนี่ ขับไปขับนี่สะพานนี้นี่ สะพานข้ามน้ำ แม่น้ำใหญ่เนี่ย ผมบอกเลย แป๊บเดียวก็ได้นะครับ ก็มีคนเขาถามกันเข้ามานะว่า หาเงินไวๆหน่อย อยากให้สอนหาเงิน ก็จัดให้เลยคลิปนี้เลย ทั้งสอนหาเงินทั้งรีวิวเทศกาลฤดูหนาวเนี่ยผมจัดให้เลยในคลิปเดียว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสนามบินเล็กนะครับ โอ้โห ขับย้อนกลับมาที่เดิม โอ้ ถึงกับเหนื่อยเลย นี่ๆๆผมให้ดูเดี๋ยวจอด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  เห็นนะ จะเร่งรถแล้วนะ ดูครับ ดูเงินนะ เห็นไหมอย่างรัว เห็นไหมอย่างรัว รัวสุดๆ บอกเลย แล้วก็เกมนี้ฟาร์มเงินง่าย อยากแต่งยังไงก็แต่งรถเลย อยากซื้อรถคันไหนที่ซื้อได้ก็ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเงินเกมนี้มันหาง่ายอยู่แล้ว นี่เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการหาเงินพื้นฐาน basic นะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่จะมีเพื่อนมาเล่นด้วย ผมแนะนำว่า ให้ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ แล้วก็แข่ง Drag Race ด้วยกันนะ ก็สลับกันชนะนะ ก็แป๊บเดียวก็จะได้เงินดีทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าสมมติว่าแข่งรอบแรก คนแรกได้ที่1 คนที่2ได้ที่2 แต่พอแข่งรอบ2 คนที่2ได้ที่1 คนที่1แข่งได้ที่2แบบนี้คือสลับกันได้ที่1นะ ก็ผมคิดว่าแป๊บเดียวเนี่ย เงินก็น่าจะได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้พามาดูเทศกาลฤดูหนาวกันนะครับ แล้วก็นี่เลย รถ BMW M5 คันนี้ โอ้โห ผมชอบถูกใจผมเลยนะเนี่ย แล้วผมก็งงกับคันนี้เหมือนกันนะครับว่าเขาเป็นอะไรมากมายหรือเปล่า ขับดูขับมึนๆไงไม่รู้เนาะนะครับ แล้วก็ได้สอนเทคนิคหาเงินตามที่มีคนเขาถามกันเข้ามานะ ให้สอนหาเงินไวๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ